เซนครับ Official
แล้วลุงเอ้ยมาปลูกอะไรตอนนี้อ่ะลุงแม่งยังปลูกผักอยู่นะ
เฮ้ยเขา หลังเขา
ว้าย เอ้ย แล้วทำไมเลือดกูลดขนาดนี้เลยนี่กูโดนใครต่อยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ก็สวัสดีครับผมโกเลม V1 ครับผม ครับ
อ่ะผมกดเรมวีสองครับผม
ผมก็เล็ม B3 ครับผม
ครับผมแล้วตกลงมึงเสียงคนเสียงไหนเนี่ยเริ่มงงแล้วแม่แล้วใคร V1 V2 V3 วะน้องเมื่อกี้ V3 คนไหน
ผมนี่กระโดดอยู่
นายยกมือได้ไหม
มันยกให้ไหม <laughs> ไม่ยกให้
<laughs> ไม่ยกให้
เอาผมวีสองนี่
V2 เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาเอาชีวิตรอดกัน1วันเนาะเหมือนเดิมตามที่ท่านผู้ชมได้ขอกันมาเยอะแยะกระแปะไก่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเอาชีวิตรอดเป็นโก
อ๋อ
motherfucking
เล่ม
เล็ม
เลมนะครับผมนะก็โกเลมก็มีความสามารถพิเศษก็คือหมัดเมา
หมัดเมาหมัดเมา
<laughs> ต่อยทีทุกคนแม่งไม่เอาต่อยตัวอื่นดี
เว้ง
อ๋อ
จะต่อยคนในหมู่บ้านดีไหมฮะเราจะเป็นนักเลงปะเอาดิ
นี่ เฮ้ยมันมองหน้าพี่มันมองหน้าผมอะ
เอ้ยมันมองหน้าว่ะมันมองหน้าแก๊งเราอ่ะ
เดี๋ยวคุณก่อนคุณก่อน
เฮ้
เว้ง
นี่
ดูดิ
ยเฮ้ยจริงดิอะไรอ่ะ
มันโคตรโคตรสูงเลยอุ้ย
โอ้โหแม่งโกเลมแม่งโคตรเลวทุกคนแม่งโกเลมบ้าอะไรวะเนี่ยเลวจัดแม่งฆ่าคนในหมู่บ้าน
ตายกลางอากาศ
เอ้ยรังแกในคนในหมู่บ้านไม่ได้เว้ยไอ้เงี้ยบูลลี่ดินี่มีหมูเห็นไหมชาติหนึ่งเดินถึงอ่ะ
เฮ้ยพี่เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว
เริ่มมืดเอาเราต้องเอาชีวิตรอดก่อนเร็วเอ้ยแต่จริงเราไม่ต้องเอาชีวิตรอดอะไรก็ได้นะเพราะเรามันเป็น
แค่
โกเลมแห่ง God แล้วอะตอนนี้เป็น The Hulk อะแม่งยิ่งกว่า The Hulk อีกไอ้เหี้ยพลังแต่มันไม่เหมือน The Hulk ตรงอย่างหนึ่งคือกระโดด
กระโดดอย่าง
อย่างเลยแม่งกระโดดไม่ได้กระโดดได้นะแต่
นี่เลย
เฮ้ย
ค่อนข้างที่จะช้า
ต่อยขึ้นบนต้นไม้เลยโอเคเอาไปว่าโอ้โหจะมืดแล้วน้องๆเอ้ยเองรีบรีบนี่ก่อนเร็วขุดไม้ กล้ารู้ไหมว่าตอนมืดนั้นมีผีด้วยนะพี่ลืมบอก
ผมไม่เล่นได้ไหม
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมทำการเอาชีวิตรอดนิดนึงก่อนแล้วก็เราจะทำการคราฟอะไรนะสิ่งของเล็กๆใช่ไหมแต่ว่าหลักๆของเราคืออะไรรู้ไหม
ใช่
ปกป้องคนในหมู่บ้าน ง่ายๆ
แต่เราเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้นะพี่
มันฆ่าเมื่อกี้เลย
แม่งโคตรเร็วเลยแม่งเอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าหนูทดลองไหมหนูทดลองนะทุกคนนะก็คือโกเลมอาจจะตัวหนักครับทุกคนเลยแบบเดินช้าหรือว่าแบบเวลากระโดดจากที่สูงแล้วมันจะเหมือนแบบลงโคตรแรงอ่ะลองขึ้นที่สูงแล้วกระโดดลงมาดิ
เทส แรงแรงจริงแรงจริง
ขอบล็อกเลยละกัน
เดี๋ยวขุดก่อนแล้วกันนะจ๊ะอย่างน้อยก็เอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องคราฟอาวุธอะไรเลยนะบอกเล่นโกเลมเนี่ยแม่งใช้หมัดมารสยบฟ้าแม่งหมัดเดียวคือแบบ
เอา
มีหยองอะมีหยอง
มีหลับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองต่อยหน่อยนี่ใครเนี่ย
คิวอ่ะ
นี่วีไหนเนี่ย
เอ่อ
อ๋ออันนี้อ๋อผม B3
อันนี้ V3 นะขอลองต่อยนะ
กระโดดอยู่ บี
ลดกี่หัวใจ
เอ้ย ไม่ลดเลยอ่ะ
โอ้จิ๊บจอยไหนขอลองหน่อยขอ V2 ขอลองต่อย ลดกี่หัวใจ
ลดครึ่งหัวใจแล้วก็เพิ่ม
ใช่มันลดแล้วมันก็รีไหม
เฮ้ยทำไมคนในหมู่บ้านวิ่งหนีอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้เริ่มมาอะไรไงพี่ชาย
ไปงั้นรีบกันก่อนดีกว่าน้องๆเร็วๆอุ๊ย
เอ้ยเอ้ยตีเลย
โอ้ยใครเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยขามตีผม
ไหนขอลองดูในหมู่บ้านซิว่าเรามาเฮ้ยดูคนเริ่มวิ่งวิ่งเร็วนะ <laughs> ดูดิ
คนเขาวิ่งเร็วเนาะ
แตกตื่น
แม่งตื่นไงแม่งตกใจแม่ง golem หรือ monster ว่าจะมากันแบบ3ตัว เป็นไงเดี๋ยวเอาไปว่าเราแยกคนละฝั่งดีกว่าเราเช็คกันดูนะว่ามีพวกซอมบี้มาฝั่งไหนบ้างจะได้ปกป้องถูกโอเคไหม
เฮ้ยนั่นไงพี่ชายผมเจอ
เอาเลยน้องเอาจัดการมันก่อนเลยอย่าให้มันบุก
skeleton skeleton กับ witch
วิทคาลิฟา
เฮ้ย witch ไม่รู้คิดไม่ทันว่ะ <laughs> ผมคิดไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวพี่ดูก่อนฝั่งน้ำนี่คือโล่งนะไม่มีพวกผีทะเลขึ้นมานะ แม่
อุ้ยใครโดนธนูยิงน่ะ
อุ้ย ผมโดนธนูยิง
ฝั่งนั้นมีไหมน้อง
มีครับโคตรนเนียพี่
อุ้ยแมงมุมอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวพี่ไปอยู่
โคตรแรงอ่ะ
ฉันกำลังไปรอแป๊บหนึ่งเฮ้ยตรงนั้นมีวิทต่อยมัน
วิท
หนูขึ้นไม่ได้
เบ้ง
เฮ้ยด้านหลังระวังน้อง
เบ้งเฮ้ยตีเราตายเลย
ใช่ทุกคนรีบเข้าบ้านกันนะทุกคนนะ แม่
เฮ้ยผมกลัววิท
พวกเราอัศวินแห่งอะไรนะ
แอดการ์ด
แอดการ์ดใช่แอดการ์ดไปเดี๋ยวพี่กำลังขึ้นไปน้องอารมณ์เหมือนตอนนี้กูเป็นเต่ามากเลยทุกคนแม่งเดินช้ามาก
อืม เดินอย่างช้า
โอ้ยโดนอะไรเอ่ยน้อง
เดินโดนวิทครับ
อันเดี๋ยวพี่ขอเอาอาหารสักนิดก่อนนะจะได้แบบว่ามีกินอยู่เฮ้ยแต่ว่า
พี่แต่ว่า
พอเรามานี่คือไม่มี monster ตัวไหนกล้ามาแหย่เลยนะเมืองนี้
ใช่
อุ้ย creeper พี่
เอ้า
เออ
อะไรเดี๋ยวพอกลัวเดินออกมาจากเมืองมันมี creeper ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ย
ใช่
ตรวจตาไม่ดีหรือเปล่า
ตรวจตาโอเครีบไปดูเร็วทางซ้ายทางซ้ายน้องทางซ้ายเฮ้ยมีเด็กยังออกมาเดินเล่นอยู่อีกเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยแม่งไม่ใช่ระเบิดกลางอากาศต่อยน้อง
ตูมอ๋อ
บิชเอามัน
เฮ้ยมันถึงยังอะพี่
เออ
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยยังไม่ตาย โอ้
เบ้ง
ย
โอ้ย
โดนเฮ้ยมีซอมบี้บุกมา
เฮ้ยซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยลม
แล้วน้อง แล้วลุงเอ้ยมาปลูกอะไรตอนนี้อ่ะลุงแม่งยังปลูกผักอยู่นะ
เฮ้ยเขา
อุ้ย
หลังเขา
เฮ้ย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 
ว้าย เอ้ย แล้วทำไมเลือดกูลดขนาดนี้เลยนี่กูโดนใครต่อยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ฮะใครต่อยเมื่อกี้
เออ ไม่มีนะครับ
เออไม่มีนะ
ไม่มีเหรอโอ้ยแม่งอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะว่าใครนะเฮ้ยทำไม creeper มันเยอะจังอ่ะเอา creeper ตัวขวาไปเดี๋ยวเบี้ยวตัวซ้ายเองเอาแล้วตัวซ้ายหายไปไหนวะ
ผมเบ้งมันเล็งพี่อย่างเดียวเลย
นี่
ชึบ
ว้าวเรา
ก็มีเด็กมายืนอยู่ตรงนั้นอีกอ่ะเองไปช่วยเด็กตรงนั้นหน่อยได้ไหมบอกให้เข้าบ้านได้แล้วไม่ได้ไหม
ได้เลย
ไปน้องหนึ่งน้องฟิล์มไปเอง
โอเคพี่
ไปลุยกับพี่ตรงนั้นโอ้ยโอ้โหกว่ากูจะเข้าถึงตัวมันน่าจะชาติหนึ่งนะ
ชึบเฮ้ย ตายตายพอดีเลยเฮ้ยผมไปแล้ว
ตายพอดีอ่ะ พี่รออยู่
อืม
โอ้ยระวังน้องระวังเอามัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดยิง
เบ้ง
เอ้ย
ไปไงก้า บอกเด็กเข้าบ้านยัง
บอกเด็กเข้าบ้านแล้ว
โอ้ยพี่ creeper ก็มี
ระวัง เนี่ยเป็นไงเด็กนั้นไปไหนละบอกพ่อแม่มันด้วยนะว่าที่หลังอย่าให้ปล่อยลูกมาเดินเล่นตอนมืด
อ่า
ครับเฮ้ย
ทำไม creeper มันอึดขึ้นหรือว่าอะไรวะเนี่ย
creeper ยัง
พี่เราต้องผจญภัยเนี่ยเรา
ไป
จนภัย
มีถ้ำตรงเนี้ยพี่
จะลงเหมืองด้วยเหรอฮะ
เฮ้ยได้เลย
ไปดิ
นี่เอา
อ๋ออย่าต่อยกันเองอย่าต่อยกันเอง
ไปเลย
บอกขึ้นไม่ได้นะอย่านะอย่านะขึ้นไม่ได้นะจริงๆนะ
เบียดกันเองแล้ว
เดี๋ยวขอ torch ก่อนโอเค torch 2อันแล้วก็เพื่อทำแสงสว่างแห่งโลก Minecraft โอเคมืดมาตั้งนานนะมืดมาตั้งนานบอกเลยตรงนี้เอ้ยมี <gasps> โควิดช่วยด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
โควิด
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเข้ามานี่แน่อย่าระวังโควิดด้วยนะมันมีอีกตัวหนึ่งเข้าถ้ำมาระวังด้วยนะโรคอะโรคมันติดโรคด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่ไงเหล็กพี่ชายแล้วนี่อะไรเนี่ย
โอเค <laughs> ไม่รู้มันเข้ามาแอบหรือเปล่าแอบโควิดหรือว่าอะไรงง
<chuckles>
หนีโควิดนี่
หลบภัย
อ้าว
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 เอา
เนาะ
แรงไปหน่อย
อ๋อทีแรงไปหน่อยหมัดมันหนักอะเนาะเราอะไรมากฟิตเนสมา
แรงไปหน่อย
การแรงไม่ถูก
ไหนวางที่นั้นหน่อยเอาเหล็กคือว่ายังเดินเร็วไอ้กระโดดอีกนะยังกระโดดเลยนะพี่บอกเลย
อ้าว อ้าว
<laughs> เข้าทำไมเข้าตัวกูหมดเลยวะเนี่ย
อ้าว ไม่เห็นเข้าผมสักอันเลย
<laughs> โอเคขุดไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเอาไปว่าเองพวกเองเผาอะไรเสร็จก่อนที่พี่ขอไปเช็คในหมู่บ้านก่อนนะเห็นไหม
พี่
ได้ครับ
เป็นไงเดี๋ยวพี่มาบอกเองพวกเองอีกทีนึงแล้วกันแต่จะบอกอะไรให้ก่อนนะคือถ้ามีพวก monster เองพวกเองรีบมาเลยนะกำลังเสริมอ่ะ
โอเคครับ ครับนาย
ครับผมตอนนี้เราจะทำการลาดตระเวนดูนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เพื่อ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ดูอีกทีนึงครับว่ามีใครอยู่ในหมู่บ้านโอ้โหยังมีคนเดินออกนอกบ้านอีกบ้าบอใช่ไหมดิบอ
ได้ยินเสียงแม่มด
มันมาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวมีตัวหนึ่งเด้อทุกคนในหมู่บ้านนี่ไงหมัดหนึ่ง
เฮ้ย มันขึ้นยังไงนี่
โอเค
ขึ้นอย่างไร
ตรงนั้นมีแมงมุมนี่แมงมุมเราจะเอาแมงมุมตรงนั้นก่อนเลย ไหนเอ่ย
แมงมุมขยุ่มหลังคา
โอ้ตกลงมาทายาหม่อง20กล่องก็ไม่หายทำไมคน
เฮ้ย
มันดื้อกันจังอะในหมู่บ้านเนี่ยไม่เข้าวงเข้าบ้านกันนะไม่เข้าวงเข้าบ้านกันเลยพี่งงว่ะน้องๆแต่ในหมู่บ้านไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้ถือว่าเราจะผ่านภารกิจในคืนนี้ไปได้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันครับภารกิจของเราก็คืออย่าให้คนในหมู่บ้านตายสักคนหนึ่งใช่ไหมโอ้ยแต่เปิดมาก็
เฮ้ย <chuckles> สารภาพ
แต่เดี๋ยวนะเปิดมามีคนใช้หมัดนัวเข้าไปใส่หน้า
<chuckles>
NPC ไปคนหนึ่งแล้วเมื่อกี้เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งมาแล้วบอกเลยพวกนายเข้าหมู่บ้านไม่ได้หรอกนะ
เพราะว่า
ใช้พื้นที่เยอะเนาะ
ใช่สองบล็อกอะ
เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวพี่ไปเช็คก่อนในหมู่บ้านถือว่าน่าจะปลอดภัยดีปลอดภัยก็บ้าแล้วมีด้านบนเห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆไม่พวกเองไม่มาช่วยพี่เลยวะเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
ผมกำลัง
เดินอ่ะเดินมันเดินช้าแบบจนเหนื่อยแล้วเนี่ยแม่งไงสเกลอย่ายิงโอ้ยโอ้โหแล้วยิ่งตัวใหญ่อย่างนี้แม่งยิ่งหลบยากด้วยนะโอ้โหมึง combo ซะขนาดนี้มึงฆ่ากูเลยไหม
มาช่วยพี่ไม้ดีกว่า
ฆ่ากูเลยไหม
กำลังไปช่วย
พอจะเดินถึงตัวนะทุกคนดูดิ
<chuckles>
ตายซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไป
เริ่มช้าแล้วดิอุ้ย
เฮ้ยเริ่มเช้าแล้วนี่
อุ้ย
เราจะผ่านหรือไม่นะครับทุกคน
พี่
ว่าไง
ถ้าเรานั่งเรือจะเป็นอย่างไร
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโกเลมนั่งเรือในไหมครับไป
เออ เรือจมไปเลยหรือเปล่า
บุ่ม เรือพัง
<chuckles>
ค่านั่งได้คือพีคมากทุกคนพีคในพีคเลย แล้วทุกคนอยากให้ผมเล่นตัวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับลืมถามเลยแล้วอย่าลืมกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับผมจะไม่ขอไลค์แล้วแต่ว่าอยากให้ทุกคนกดกันเองมากกว่านะครับ
ทางนี้ครับ ทางนี้ครับวีหนึ่ง
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยววีหนึ่งอยู่นี่น้องชายวีหนึ่งอยู่
เฮ้ย
อ่า
นี่
อ่า
เฮ้ย
ไหนมานั่งได้เหรอ
ตัว เรื่องได้พี่
เฮ้ย
เดินบนน้ำเฮ้ย
แล้วนั่งได้สองคนไหม
ตัวสั่นตัวสั่นมาเลย
ตัวสั่นสั่นสั่นกลัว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 น้ำกลัวน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอ้ยตัวสั่น
ผมกลัวตกกลัวตกกลัวตก
เอามันนั่งไม่ได้นั่งได้คนเดียวอ๋อมันก็กินไปแล้วเนาะแบบ3พื้นที่มั้งดูทรงอะเฮ้ยแต่น้ำยุบเอ้ยแต่เรือยุบอะลองดูดิเมื่อกี้เห็นเรือยุบแวบๆ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยขึ้นมา
อุ้ย อุ้ยหนักเกินตัวหนักตัวหนักโคตร
อุ้ย
ดูพี่ดูดิตัวโคตรหนักเลย
<laughs> เนี่ยเรือยุบไปครั้งหนึ่งอ่ะอุ้ย เอ้ย เอาดูนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆชัดๆชิดๆโอ้ยมันก็ลงไปด้านล่างอีกเนาะตัวกูก็หนักน่าจะ1,000 ปอนด์ไหมถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะ
น่าจะหนักมาก
ดูนะดูตรงเรือนะดูตรงเรือดีๆนะมันจะยุบไปไหมเนี่ยไม่ยุบยุบไปนิดนึงยุบไปนิดนึงไปทุกคนออกเดินทางสู่แกน
ๆเรา
motherfucking line กันดีกว่าครับหมู่บ้านนี้ก็ถือว่าเราผ่านแล้วเนาะเราต้องไปหมู่บ้านอื่นกันใช่ไหมนะทุกคน
เชื่อเหรอ
ใช่แล้ว
ก็โอ๊ยทำไมเรือมันเอียงเอียงวะ
<chuckles>
เรือมันเอียงเอียงไหมไอ้โยกเยก
โยกเยก <chuckles>
นี่มันโยกเยกอย่างเงี้ยทุกคน
เฮ้ย ตัว อย่าเลี้ยวเยอะตัวมันสั่นกลัวกลัว
<laughs> โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีแค่นี้แล้วใช่ไหมน้องเพราะว่าไม่มีอะไรให้เล่นเลยโกเลมแต่ว่ามันก็สนุกใช้ได้เพราะว่ามันหมัดอ่ะมันแรงอ่ะเนาะแล้วมันสนุกอยู่อ่ะเล่นแล้วแบบเนี่ยเหมือนวัวอะไรพวกเนี้ยหมัดหนึ่งโอ้โหตายเลย
กลัวกลัว มัน
พี่ว่าต้องมาสู้กันเองแล้วแหละทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเล่นทีเผลออย่างงี้ไม่ได้นะเล่นทีเผลออย่างงี้ไม่ได้นะ
<laughs>
เบ้งเอ้ยมันตาย
อย่าโอ้ยมันจะตายอยู่แล้วเหลือเท่าไหร่เนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่าครับใครชอบลืมกดไลค์กด
อุ้ยอุ้ย
subscribe ผม2คนด้วย3คนคนหนึ่งใครวะเคนโทสเคนโทสนี่ต้องไปติดตามด้วยไหมมันเนี่ย
ว้า เออ
ต้องติดตามครับเป็นช่องที่ดีที่สุด
ชื่อช่อง
อุ้ย
ว่าอะไร
หน่วยใน X4
และอีกคนหนึ่งชื่อว่า
1209
ครับผมก็เดี๋ยวอย่าลืมไปติดตามน้อง2คนด้วยนะครับใต้คลิปเลยครับอยู่ใต้คลิปเลย2คนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบายจ้าอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะจ๊ะ
โอ้ยขนาดบินยังอืดขนาดบิน
โอเคครับทุกคนอันนี้ผมแถมให้นะทุกคนนะโอ้โหผมแถมใน
โหเสียง
นี่โอ้โหได้หมัดหนึ่งได้หมัดหนึ่งได้หมัดได้นัวหมัดหนึ่งโอ้ยแต่กูโดน
อุ้ยอุ้ย
Enderman นัวขนาดนี้
โอ้ย
โอ้ยดูได้ไหมโอ้
โอ้ย
ใครหนึ่งใครหนึ่งใครหนึ่ง
ไม่ได้ตายกับมังกรแล้วเฮ้ยเอาจริงๆไม่ได้ตายกับมังกรโอ้ยโดนอะไรอีกเนี่ย
Enderman ยังนัว
โอ้ย โอ้ยเดอะแมนโอ้ยโอ้ยโดนนัวโดนนัว
โอ้ Enderman ตีแรงมากทุกคนนี่ขนาดเลือด5ชั้นนะเอาจริงๆนะ มันมาแล้วนี่อ๋อเฮือ
เอื้อ
เฮ้ย
แม่ง
เอ้ยยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
สุดท้าย เอ้ยได้อยู่ใช่ไหมใกล้ได้อยู่โอเค
เชื่อใจผม
ตายโอเคทุกคนสุดท้ายโกเลมก็ไม่สามารถฆ่ามังกรได้นะครับเพราะว่าเราเป็นโกเลมที่ห่วยแตกมาก <laughs> ครับโอเคครับตอนนี้ก็บายจริงๆแล้ว